เอ้ยไงพี่เปิดกล้องอย่างนี้จริงเหรอแป๊ะ
เปิดกล้อง
เวลาเงินลาย
เปิดช่องยัง
เปิดแล้ว
เอาเปิดแล้วอันนี้เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วให้ให้เห็นความเป็นตัวตนที่แท้จริงของ
power ไม่พอเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาช็อตเมื่อกี้ power พอแล้วเมื่อกี้ไอ้ท่าที่แกทำอ่ะ
ไม่ ท่าอะไรวะ
ท่าที่แกทำตอนฉันเปิดกล้อง
ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลย
เวลาเงินลาย
เอายังไม่เริ่มที่สอนหายใจแล้วโอเคครับปิดคลิปครับปิดคลิปปิดคลิปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ยูเนียนมอลล์แล้วไปซื้อบิกินี่เพื่อจะพาพี่ปูมาออกกำลังกายแล้วว่ายน้ำอยู่บนชั้นยี่สิบสี่
เอาจริงๆแล้วทุกคนซึ่งปุ๊เห็นทุกคนมีสัตว์เลี้ยงกันหมดแล้วแล้วปุ๊เนี่ยยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยซึ่งวันนี้ปุ๊จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงที่จตุจักร วันนี้เราไปซื้อซื้อสัตว์แข่งกันไหม
อะไร ถือสัตว์แข่งกันโอ้ยพี่จะสู้ผมได้เหรอเอายังไงวัดเทียบยังไงปริมาณเยอะมีเงินแค่นี้ปริมาณได้เงินเยอะหรือว่าอะไรยังไง
เออ เฮาสิเอามองใดมาเป็นบรรทัดฐานวะ
ความสวยงาม
เดี๋ยวให้น้องอู๋เป็นคนตัดสิน
โอเคไปขอเขาเดี๋ยวเขาจะตัดสินได้ป่ะ
น้องอู๋ครับ <laughs> วันนี้อู๋จะไปซื้อสัตว์ที่จตุจักรเอายังไม่ได้พูดเลย
ได้ ได้ยินไหมล่ะก็อยู่แค่นี้เนี่ยอาการเขาหนักนะเนี่ย
หนักหนัก
หนักนะ
หนัก
พูดวนมาสิบนาทีแล้วนะ แบบจะไปไปแข่งกันดิ คุณก็แค่ไปเนี่ยผมตั้งงบให้สองร้อยบาทคุณไปอยู่ที่จตุจักรแข่งกันหาสัตว์อะไรก็ได้สองร้อยเนี่ยงบใครแบบ manage จัดการดูแลสัตว์ที่อยู่อาศัยของมันได้ดีกว่ากันก็ชนะคุณงงอะไรเนี่ย
อันเนี้ยเงินพูดหรือเงินน้องอูเหรอ
เงินปุ๊ไงเงินปุ๊ไง
นั่นไงนี่แหละที่ทำให้งงอ่ะคนละสองร้อยเหรอพูดสองร้อยอันนั้นสองร้อยสี่ร้อยเลยนะสี่ร้อยเลยนะเบิกล่วงหน้าได้ไหมอ่ะตอนนี้เหลือติดตัวอยู่ร้อยห้าสิบ
มันได้เออพี่ปูไปเปลี่ยนช่องเป็นมิสเตอร์มิสเตอร์ปูไหม มิสเตอร์ปืนมิสเตอร์ปู
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่รับเข้าสังกัด
เอาเราเป็นเพื่อนกันไอไอไอย
ก็หลายโต
ไอยอมเป็นตัวแกล้งก็ได้
เพราะว่าพี่ปุ๊แม่บ้าน HI-END มันไม่ไม่ได้เป็นแม่บ้านแล้วอ่ะมันเป็นครูปุ๊ได้ไหม
เอาครูปูดีกว่าน่ารัก
คือมันต้องมีกิมมิคอยู่ดีๆเป็นครูปุ๊เลยไม่ได้ มันต้อง
ครับ
ครูป่วยไหมครูป่วยครูป่วยไหม
ครูป่วยได้ได้ผมว่าอันนี้ได้อยู่ เป็นครูป่วยไปก่อนแล้วค่อยไปเป็นครูปุ๊
ไม่ได้
ดูหน้าหนูมันคิดดูหน้าหนูมันคิด
ไม่
เป็นครูป่วย
ไม่ได้
ครูป่วยผวนว่า
บู
คือเร็วๆนี้ธีมโรงเรียนเราอ่ะเอ้ยเราจะเปลี่ยนเป็นธีมโรงเรียนเพราะฉะนั้นครูปุ๊หุ้ย
ครูปูได้เลยอุ้ย
เชิญนะ
แปลว่ามันจำยากกว่าพี่ชายเอาจริงๆครูป่วยเนี่ยได้เลย
เอาสาระ
สวัสดีจิรัตยินดีต้อนรับสู่ช่องครูป่วย
ไม่เอาจะเป็นครูปุ๊ แล้วจะเป็นคุณครู ลูกหมู
ครูบัว
ป้าไปเถอะ
ป้าอะไรผม
เดี๋ยวตอนนี้ไปอาบน้ำก่อน
ไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
เขาอาบน้ำกันเหรอเดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเรา
เออ
เขาไปอาบน้ำน้ำกันไป ไปอาบน้ำแล้วเจออยู่จักจักจักเลย
ฟ้าจะผ่า ไปครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จตุจักรนะครับไปดูสัตว์เลี้ยงไปเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือเราจะขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะมันเป็นครั้งแรกที่เต้เข้ามากรุงเทพ
ใช่ใช่
และเป็นครั้งแรกที่เขาจะขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันต่อไปเราจะขึ้นรถไฟแล้วอภิปุโทเค็นครับอันนี้คือเหรียญโทเค็นที่เราจะใช้ขึ้นอาเต้
ไป
มันหยอดไงวะ
ไปอ่ะไปไปเต้ไปก่อนไปดิเต้
อย่างนี้เหรอ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ปุ๊มันมันมันได้ว่ะมันได้ว่ะโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันไปเจอกันที่นู่นเลย มา
เฮ้ย มันก็ใหญ่แบบนี้วะ
มาครั้งแรกเหรอ
ใช่มาครั้งแรกเพราะว่าทุกรอบที่มาเราจะได้ยินว่าเดี๋ยวบอสก็ไปจตุจักรเดี๋ยวคำรู้ก็ไปจตุจักรเดี๋ยวปูใช่แล้วปูจะปฏิเสธเลยเพราะปูขี้เกียจเดิน
เอาดี อ่า เดี๋ยวปืนก็ไปเดี๋ยวแป๊ะก็ไป อ่า
ซึ่งรอบนี้ปูก็เลยว่าเฮ้ยทุกคนเขาแบบมาจตุจักรมาซื้อสัตว์กันหมดแล้วเหลือปูคนเดียวเนี่ยปูก็เลยอยากมาผมมาแล้วตอนแรกนะบอกตรงเลยยืนตรงนี้เหม็นท่อมากูยืนที่อื่นดิ
ครับผม อ่า
<laughs> ตอนนี้เราไม่เคยเดินเลยแล้วตรงไหนมันเป็นโซนไหนอย่างเงี้ย
มาผมอ่ะเคยเดินผมจะบอกซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือตรงนี้จะเป็นโซนสัตว์น้ำนิดหน่อย
จริงป่ะ อ่า
ก็คือสัตว์น้ำที่พวกจะเป็นพวกสัตว์น้ำทะเลม้าน้ำปลาดาวอะไรพวกนี้ครับน้ำสัตว์แปลกพวกกิ้งก่าคาเมเดียนพวก
อ่า อ่าอ่า
คาเมนไรเดอร์อะไรพวกเนี้ย
แล้วในงบสองร้อยเขาจะให้เราซื้อไหมวะ
น่าจะไม่มีเพราะผมเคยถามมีแต่หลักหมื่นขึ้นทั้งนั้น
โอ้โหถ้างั้นเราอย่าเฉียดใกล้เลย
งั้นเดี๋ยวเราไม่รีบพร่ำทำเพลงเรามีงบ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เออเรามีงบคนละสองร้อย
ใช่
ทัวร์ร้านแรกก่อนร้านนี้
ร้าน
มันมีอะไรที่สองร้อยไหม
ร้านนี้เห็นเลยกระป๋อม
โอ้
กระป๋อมห้องเสียงที่
อะไรอ่ะ
กระป๋อม
เสียงมันร้องอย่างนี้เหรอ
บ้าหัวอุ้ย
เจอเจ้าตัวแล้วที่ร้อง
อ๋อ
นกแก้ว
อ๋อ
แก้วอันนี้ก็เมียแคท นี่เป็นเต่า
เอามันคือตัวน้อยเถอะ
มีเลขป่ะพี่มีเลขป่ะ
ถูถูเอาเลขได้ปะ เขาเขาอุ้ย เขาเขาจับงูนูอยู่
อะไรครับ อ๋อไปดิเข้าไปดิตัวอะไร
เว้ยเขาปิดฝางูก่อนไหม
ขอดูหน่อยครับมันจะมีเหรอตัวสองร้อยแถวเนี้ย
เฮ้ยเขาคือขายกระป๋อมไรแต่วะอุ้ยเป๊ะข้างล่าง
ตัวใหญ่มาก
shake hand
มันจะหันมางับไหมเนี่ย
งับดิตัวใหญ่ก็ด้อ เห็นเห็นราคาแล้ว
พี่มีตังค์เท่าไหร่วะในบัญชี
มีอยู่หาร้อยหาสิบ ปั่นกระโตผู้ละสองร้อยไม่สิเหลือเท่าใดล่ะ
อ่า พี่เขามีผ่อนจ่ายไหมช็อปก่อนจ่ายทีหลังเงี้ยเหมือน Shopee
ไม่ได้ครับเขายังอุตส่าห์ได้ยินเสียงเราอยู่ อันนี้คือกระกระปอมบ้านไอ้มันเป็นกระปอมปะ
อ๋อที่เหมือนไอ้ปื๊ดมันเลี้ยงที่ซื้อไปเลี้ยงวันนั้นสองตัว
เอ้าไม่แต่เบียดอ๋อมันกำลังลอกคราบอ่ะ
ใช่แต่ของเบียสของไอ้ปื๊ดมันจะมีหนามๆอ่ะ
อ๋อทุกคนเราไม่เคยดูเบียดลอกคราบ นี่เขากำลังลอกคราบ
ต่อมาก็จะมีครับ
อ่า
เตามีเลขด้วยเนี่ยพี่เลขชัดเลยรุ่นเนี้ย
อ๋อดาวอินเดีย
รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ต้องขูดเลยเลขชัดเลย
เต่าดาวอินเดียเบิง
โอ้แต่ราคา
อะไรตัวเล็กแค่นี้ตัวละตั้งแปดพัน แปดพันตัวน้อยซ้ำนี่คันมันใหญ่สิบ่ตัวเป็นเซียนซะบ่ทั้งหน้านี่แม่นกระปอมบ่อันนี้ตัวละเท่าใดนี่สามพันห้า
สามพันห้า
ออกมาก่อนออกมาวางแผนกันก่อน
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
แปลกที่นี่คือมันน่าเลี้ยงมากเลยอ่ะ
มันน่าเลี้ยงมองได้กระปอมบ้านเอามาขายตัวละสามพันห้ามึงจังไดกับกระปอมบ้านไอ้คักๆเนี่ย
แต่ว่าเต่าอ่ะเต่าเต่า
เต่าดาวอินเดีย
เออคือมัน
ไอ้ที่มันเป็นกระปุกกระปุกอ่ะ
มัน พูดเหมือนเห็ดอ่ะ
มันก็ใช่อยู่ตัวละแปดพันทำเงินเหรียญไอ้เหรียญหนึ่งเลยเด้
ไม่ไม่เดือนนี้พี่ได้สามพันห้าสองเดือนอยู่
อุ้ยมึงก็ขยี้จัง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู
ไปดู ดูร้านถัดไปร้านถัดไป
ร้านร้านถัดไปดีกว่านะเหมือนแม่ใช้มาเก็บตังค์ลูกค้าแล้วแบบขี้เกียจอ่ะเอ้ยไปก็ได้วะ
โวยวายมาตั้งแต่เดินผ่านนี่
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูเล่นกับเมียน้อยอ่ะ
นี่ คิดถึงเมียน้อยวะ เฮ้ยจับได้เหรอตัวนี้ขี้อ้อน
ตัวนี้ก็ขี้อ้อนนี่
เฮ้ยดีว่ะ
โอ้ยโดนตกแล้ว
เย้ ฮี
น้อง
อ่ะว่าแล้วยกเก้าอี้กลับบ้านเลยเรา
ดูดิอ๋อ
เฮ้ยเชื่องกว่าเมียน้อยอีกเมียน้อยยังไม่ได้ทำอย่างนี้นะเนี่ยเมียน้อยยังงอแงกับเราอยู่เลย
โอ้สบาย สบายเขาเลยเรียบร้อยโดนตกแล้วเราสามารถซื้อเกิน budget สองร้อยได้ไหม
ไม่ได้
คือพี่ให้แค่สองร้อยแต่ผมเอาตังค์ผมซื้อเองอะไร
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออ budget บังคับที่สองร้อยตัวกระโปรงสีชมพูนั่นคือตัวอะไรก่อนน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ย
พอเราจับปุ๊บหางจะสั่น
เหมือนเขาเป็นดาวเด่นประจำร้าน
กินอะไรลูก
โอ้โหกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
อุ้ยแต่อุ้ยอันนี้ก็แปลก
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรวะอะไรแคะวะอันนี้อะไรนะคะพี่
ไม่
อันนี้เป็นหนูฮิปโปค่ะตระกูลแกตบี้ไร้ขนอ่ะ
อ๋อหนูฮิปโป
ไอเนี้ยไอเนี้ยน่ารัก เนี่ย
อันนี้อะไร
แพ prairie dog prairie dog
Prairie dog prairie dog
น่ารักไอเนี้ย
คิดถึงคำรูอ่ะ
<laughs> ผมเจอสัตว์ที่มันเหมือนพี่แล้วพี่ควรเลี้ยงไอ้นี่มากกว่าผมว่า
อุ้ย น่ารัก อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
ลิงมาโมเสกค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย โห
โอ้ เงินเดือนทั้งเดือน
เดือนนี้เหลือสามพันห้า
<laughs> สิบเดือนอ่ะ
อันนี้สามหมื่นห้า ทำไมมันแพงอ่ะ
พวก
น้องเป็นนำเข้าใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันเพาะในไทยได้แล้ว
อ๋อ
โอเค
ฮะ
Yeah really really Hey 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 come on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 
ไปก็ได้
อ่า
ไม่ชิดกับพี่อะ
ชอ
ถอดถอดหมวกไอ้ดู
sorry ครับ เอาไว้อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ดูทรงผมแกะจุกออกมานี่ทรงเดียวกันเลยนะ
<laughs>
แกะจุกออกมาในฐานะที่แกะจุกออกมาทรงเดียวกันต่อเหลือ สามพันห้าร้อย ได้ไหมต่อเหลือ สามพันห้าร้อย ได้ไหม
พี่เขายิ้มแห้งอะ
เออถ้า สามพันห้าร้อย นี่โทรไปเบิกเงินซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยเขาดื้อไหมคะเนี่ยเขาดื้อไหมอ๋อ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 เขาลูกกงเขา
จริงก็จะไวอย่างนี้แหละแต่ว่า
ใช่ฮะ
เป็นเฉพาะตัว อะว่าไงลูก หนู หนูต้องการอะไรจากสังคม
หิว
เขาไม่หายเหรอคะปล่อยไว้อย่างงี้เลี้ยงเหมือนเลี้ยงหมาน้อยเลยอยู่ที่สตูเราก็มีหมูแคะค่ะ
เราก็เลี้ยงมันหมาน้อยเหมือน
แต่หมูหมูแคะเราตัวสูงขนาดนี้
มันไม่แคร์แล้วครับ
แล้วมันก็จะอาละวาดชนทุกคนเลยแล้วก็เล่นชิงช้าขาดไปแล้วสองอัน โอ้ มาโอ้โห
ตัวใหญ่แล้ว
เอาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเดินเข้าบ้านเนาะ
เมื่อกี้แม่ให้ไปเก็บค่าที่
อ๋อเมื่อกี้ใช้เขาไปทำงานแล้วเขาไปโวยวายอยู่ข้างนอกเหรอ พี่พี่ก็อย่าใช้ใช้แรงงานเขานะเราเดี๋ยวเราไปลองดูสัตว์ตัวไหนที่ราคามันจะใกล้เคียงกับ budget เราไป
ปีน ปีนละ อ่า ได้ครับไปไปกันมาเอาละครับตอนนี้อีกร้านหนึ่ง
นะ sorry
อ่า เดี๋ยวผมเจอนี่ นี่คืออะไรครับชินชิล่าเหรอครับหรืออะไร
ก็
อันนี้จะเป็นเดกูครับเป็นชิชิล่าแคะ
อ๋อ อันนี้คือตัวเขาจะเป็นเหมือนหนูกับกระต่ายผสมกัน
ใช่
น่ารัก
เขาทำสมาธิอยู่
ใช่กำลังเบ่งอื้อ
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
โอ
โอ้โห
้ เฮ้ยราคาไม่แพงนะ
เหรอ
เออ
ห้าร้อยกูแพงแล้วนะขอค่า
ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนเราจะเอาอะไรดีโอเคเดี๋ยวเราจะไปเลือกสัตว์กันแล้วก็ไปรอลุ้นกันเลยว่าผมจะได้อะไรแล้วพี่ปูจะได้อะไร
แล้วตอนตอนนี้เริ่มมีตาประกายแบบแวบๆแล้ว
เรามีในใจแล้วเออเรามีในใจแล้วว่าเราจะซื้ออะไรไปเพราะว่ามันอยู่ในงบของเราด้วย
แวบๆแล้วเออ โอเค โอเค
ตอนนี้ผมกับพี่ปูนะครับก็ยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงตอนนี้ดูดูกันอยู่
เพราะว่ามันมีแต่ราคาสูงๆครับ
ใช่ ใช่คือมีแต่เรทสูงมากเลย
ไอ้พวกราคา ร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าโกงแพงมาก
ใช่ก็คือตัวเอาตัวจริงๆอ่ะตัวละหกสิบบาท
อ่าใช่ใช่
แต่โดนกงโดนอะไรไป
ใช่
เบ็ดเสร็จคือหกร้อยกว่าบาทตอนนี้พี่เลยคิดว่าจะไปดูโซนปลากันดีกว่าเพราะว่าพอดูโซนปลาแล้วปลามันตัวละห้าบาทสิบบาทใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ซื้อโหลแก้วน่าจะสี่สิบห้าสิบผมคิดว่าน่าจะได้แหละรวมตกแต่งด้วยก็จะประมาณไม่เกินสองร้อย
อยู่ใน budget เพียงแต่ว่าปลาที่เราซื้อเนี่ย
ใช่
มันจะต้องมีความน่าสนใจ
แต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าห้ามก๊อปปี้นะห้ามลอกเลียนแบบนะ
ได้
ถ้าผมเอาปลาชนิดนี้แล้วพี่ก็ต้อง
แพงค่ะ
ห้ามเอาเลียนแบบนะโอเคไปไปกันมาดูนี่อ่ะผมจะซื้อตัวนี้ไปเลี้ยงครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าพี่ต้องแบบว้าวมากนั่นก็คือ
เต่าอะคะ
นี่
แล้วราคาเท่าไหร่
หมื่นห้า
ตัวอยู่สตูอีกไม่เท่าไหร่ขนาดนี้เลยนะนี่
ใช่ไหมตัวเท่ากันเหรอ
ใช่ครึ่งหนึ่งของตัวนี้
อืม
ครึ่งหนึ่งของนี้คือเจ็ดพันห้าไปขายได้เลยนะ
เออ
ขายได้เยอะกว่าเงินเดือนผู้อีก
เราซื้อไม่ได้เพราะมันเกิน budget
โอ้โหสองร้อยก็หมื่นห้า
ใช่เดี๋ยวเราไปกันต่อตอนนี้เราเราถึงที่โซนปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยผมคิดว่าพี่ปูน่าจะซื้อเพราะว่าหนึ่งปลามันราคาถูก
ใช่ ใช่
สองคือที่เลี้ยงก็ไม่แพง
ใช่ปลามาราคาถูกแล้วเมื่อเช้าล้างจานเห็นที่เลี้ยงอยู่ที่ คอนโด
<laughs> อ๋อคือจะไม่จะไม่ซื้อที่เลี้ยงจะซื้อแค่ของตกแต่งไปที่นู่น
ใช่
อ่าโอเคแล้วก็เรื่องอาหารก็จะไม่แพงก็จะไม่เกินงบสองร้อย
อาหารกูเห็นอยู่ที่คอนโด
กะเอาฟรีหมดเลยคลิปนี้คือตอนแรกก็ไปถามพี่อู๋ว่า budget ที่ของใครของของน้องอู๋หรือของพี่
เงินพูดหรือเงินน้องอูเหรอ
แต่ผมบอกก่อนว่าผมไม่ซื้อปลา
ครับ
อืม
มันจะซื้ออะไรวะ
ผมไม่ซื้อปลาแล้วก็มันจะมีสัตว์ที่ถูกกว่าที่เลี้ยงก็คือไม่ต้องอะไรเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าอันเนี้ยผมจะพาพี่เดินดูแบบอิ่มหนำสำราญแบบสบายใจเสร็จก่อนปุ๊บผมจะพาไปดูของผมซื้อปุ๊บแล้วก็กลับกันเลย
อ๋อ
อ่า
ก็คือไม่เฉลย
ใช่
ให้ไอ้ซื้อของไอ้ก่อน
ใช่
อยากซื้อยังซื้อ
เพราะผมกลัวพี่ก๊อปผม
เอามันอยู่แล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนปลากันเลย
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ไปหามาแล้ว เราคิดว่าการที่เราจะซื้อปลามันง่ายแต่เราลืมคิดไปว่าปลาพวกนี้
อือฮึ มันต้องใช้ออกซิเจน
มันต้องใช้ออกซิเจน
อ่า
ใช่แล้วถ้าเราซื้อออกซิเจนมันก็จะเกินราคา
ก็เกิน budget
จากนั้นเราก็เลยมาถามพนักงานที่นี่เขาก็อำนวยความสะดวกให้ประมาณว่าแบบปลาสายพันธุ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในในใช่ในระหว่างนั้นรักเล่ครับน้องๆไม่ใช่ว่ะ
อ่าก็มีอยู่ อันนี้คือรักเล่เหรอ คืออะไรอ่ะ
จิ้มฟันแคะพม่า
อือฮึ
ซึ่งมันจะคล้ายๆรักเล่แต่มันไม่ใช่รักเล่
เมื่อกี้เขาบอกว่าตัวเท่าไหร่
ถ้าสมมติตัวเดียวเนี้ยมันจะสามสิบบาท
อ่าสี่ตัวได้ตัวละยี่สิบห้าบาท
ไอ้ยี่สิบห้าบาททำไมผู้ถึงซื้ออันนี้เพราะว่าหนึ่งผู้เป็นคนที่ไม่มีเวลา
อืม
ไม่มีเวลาดูแลอะไรเลยฉะนั้นซื้อให้มันเหมาะกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะน้องๆไม่ใช่แบบเห็นพวกพี่มาซื้อสัตว์ไปเลี้ยงเราก็แบบซื้อซื้อซื้อไปแล้วไม่สามารถดูแลเขาได้
โอเคพี่ปูเอานี่สี่ตัวนะครับ
ใช่ใช่แล้วผู้จะเลือก
เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท
ใช่
ก็คือยังเหลือ budget อีกหนึ่งร้อย
budget อีกหนึ่งร้อยผู้จะซื้อของตกแต่ง
อ๋อเอาอาหารล่ะ
แต่ว่าผู้จะ อาหารก็อยู่คอนโดไงบ้านเขาก็อยู่คอนโดไง
อ๋อเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเราเลี้ยงเพาะพันธุ์ได้เลยใช่ไหม
เอาแค่ให้มันรอดก่อนไหม
โอเคตอนนี้พี่ปูก็ได้ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ของผมผมบอกเลยว่าเดินไปทางออกก็เจอโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อปะทีนี้เป็นคิวของผมแล้วเป็นคิวของผมกับเต้ที่จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงของเราไว้เต้
อ่า
มาที่บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีประโยชน์ไม่เหมือนของพี่ปูแน่นอนเลี้ยงยังไงก็ได้ไม่ตายด้วยแล้วก็กินได้ด้วยกินได้ด้วย เออใช่สัตว์เลี้ยงเราชิวๆอันนี้ตอนนี้เราเดินกำลังเดินทางหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงรถด่วนไหมเรากินได้ด้วยนะรถด่วนไหมเรา <laughs> มาครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงร้านสัตว์เลี้ยงที่ผมจะซื้อเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ อันอ๋ออันนี้เท่าไหร่ครับไอตัวเนี้ยครับหนอนหนอนมะพร้าว อ๋อผมผมเอาสิบตัวครับ ใช่ครับเอาสิบตัวครับเนี่ยครับ
อะไรนะ
สัตว์เลี้ยงผมเนี่ยครับ
สามารถเอาไปเลี้ยงได้เหรอคะ
เออ ก็มันก็จะเป็นด้วงไงออกมาเป็นตัวด้วงที่เราที่มันเออ เออ
เลี้ยงยังไงให้มันรอดจากการที่พี่จะเอาไปทอดกินก่อน
<laughs> น้องน้องกลัว โอ้ my god อันนี้ผมได้แล้วนะ
น้องกิด สิบตัวห้าสิบบาท
สิบตัวห้าสิบบาทใช่อันนี้น้องกินอะไรครับ อ๋อก็คือผมไว้อย่างนี้ได้เลยไม่ไม่ อ๋อเนี่ยผมใส่แค่กระป๋อง
อ่ะ อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ผมฝากซื้อหน่อยฮะ
น้องเอากี่ตัว
สิบตัวครับ พอสิบตัวผมพอแล้ว
ทอดยังไม่อิ่มเลยนะ
เอาไปกินนี่ยังเอาเลี้ยงตัว
โอเค เต้เต้จ่ายตังเราเดี๋ยวเราเลี้ยงด้วยกันโอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คอนโดแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าแต่ละคนได้อะไรบ้าง
ได้
เอาละทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงคอนโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา
หลังจากที่เขาไม่ให้เราขึ้นรถไฟฟ้านะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่าใน budget สองร้อยผู้ได้อะไรผู้ได้ปลาปลาอันนี้แหละไม่ซื้ออย่างกับบูฮู้แหละแต่ว่ามันเขียนอยู่ข้างตู้บอกว่าไม้จิ้มฟันแคะพม่า
บางทีเขาอาจจะเอาปลาจากอันอื่นมาใส่ตู้นี้ก็ได้
เออ
ใช่
ใช่พี่จะยึดติดกับตรงที่เขาเขียนไม่ได้
แสดงว่ามันเอามาผสมกัน
ใช่ ใช่ถ้าเขาเอาปลาเนี้ยไปใส่ตู้แล้วเขียนว่าฉลามน้ำจืดอย่างเงี้ยฉลามน้ำจืดอย่างเงี้ยพี่
ถ้าเอาสิบตัว
เมื่อไอ้กับเซียว่าเป็นสลามน้ำจืดเหรอไอเซียคนไงปลาซื้อหมดไปร้อยหนึ่ง
เชื่อไหม อ่า
จากนั้นอันเนี้ย
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทแต่ตัวเขาได้ห้าสิบ
อ่า
เออ
อันนี้แหนแดงห้าสิบบาท
อ่าก็แสดงว่าซื้อของตกแต่งหมดไปแล้วร้อยหนึ่ง
อ่า
แล้วซื้อปลาหมดอีกร้อยหนึ่ง
ครับก็เลยเลยไม่มีเงินซื้อโหลให้ปลาอยู่แล้วก็ไม่ไม่มีเงินซื้ออาหารปลาก็เลย
อ่ะ
ไม่
ต้องมาโดพี่เมย์อยู่ที่คอนโด
ไม่ไม่ใช่มันเป็นของที่เราคิดไว้แล้วเออไหนของคุณได้อะไร
อ่า ผมครับอันนี้โหล
นี่สัตว์เลี้ยงผม
โหลนี้จริงๆผมไม่ใส่ก็ได้แต่เขาอยากให้ใส่เพื่อให้มันสวยงาม
เออ อ่า
อ่า
จริงผมปาดก้นขวดแล้วก็เลี้ยงเลยก็ได้
เอาก็แล้วแต่แล้วน้องหมูจะคอมเมนต์อะไรก็เดี๋ยวว่ากันแน่จริงอย่าใส่สิ
โอ้แล้วแต่ เนี่ยผมบอกเลยว่าอ่ะ
คุณไม่ได้อะไรมา
สัตว์เลี้ยงผมใส่แค่นี้ใส่แค่นี้จบเนี่ยหมดละ
มา มึงกับโพดโพ
เรียบร้อย
เรียบง่ายไง
ด
เออเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ผมเลี้ยงเลี้ยงง่าย
อ่ะ
ทำเป็นอาหารก็ได้เออถ้าไม่อยากเลี้ยงก็ทอด
<laughs> ไปได้งั้นเดี๋ยวเรามาตกแต่ง
ได้ครับ
บ้านให้น้อง
ได้ครับปะเริ่มกันเลย
พี่แป๊ะของเราไม่มีพืชผักอะไรเหมือนเขาเลยเหรอ
อ่า ไม่มีครับน้องกินแค่กากมะพร้าว
อ๋อ
พอถ้าน้องเบื่อแล้วเราก็ทอดแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากใช่มาอันนี้คือผมจะบอกก่อนวิธีเอาลงเราจะต้องเอามอสลงก่อนเพราะว่ามอสจะได้ไม่ละไม่ลอยบนน้ำ
อ่า อ๋
ใช่
เราต้องวางมอสก่อนแล้วก็ค่อยๆเทน้ำลงข้างๆโหลเพื่อ
อ อ่ะวาง
อืมใช่ครับแบบนี้แหละ
อ่ะ
ว้าวโอ้โห
ติดบึบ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 อยู่ โอ้ยขุยมะพร้าวมันน้อยมากเลยคุณ
ใช่ครับ
เขาให้ขุยมะพร้าวมันน้อย
ไม่เป็นไรครับผมเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วผมพรุ่งนี้ผมก็ทอดกินแล้ว มาทุกคนนี้สัตว์เลี้ยงของผม
มันอ้วนมากเลยอ่ะ
อืม น้องอยู่ได้เพราะว่ามันมีกากมะพร้าวเยอะอยู่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาปีนมะพร้าวที่ราชบุรีกันแล้วก็จะได้กากมะพร้าวมาให้น้องอยู่
มัน มันจำเป็นที่จะต้องไปปีนอยู่ราชบุรีเลยเหรอ
เอาที่นั่นมะพร้าวเยอะอัมพวาเนี่ย แล้วก็เราก็ได้ทำการจัดน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันอืมถามข้อดีพร้อมพร้อมจะให้คะแนนหรือยัง
อ่า เขาอะพร้อมตั้งนานแล้วเราพร้อมจะเอาไปให้เขาคอมเมนต์หรือยัง เตรียมตัวรับคอมเมนต์ได้หรือยัง
เฮ้ยผมอะไม่โดนด่าผมฉลาดในการซื้อจริงๆพี่
คนคนอื่น
ผมมั่นใจว่าผมไม่โดนไม่ไม่โดนคอมเมนต์ลบแน่นอนโอเคมา
เอาไปเลย
เต้เปิดประตูครับ let's go ทำ
นี่ครับ
ทำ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 
ปั๊ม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 
ทำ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 มา
ปั๊ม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  มาแล้ว
สัตว์เลี้ยงงบสองร้อยบาทปั๊ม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 
มาครับเดี๋ยว เอาล่ะอันนี้คุณจะให้ผมดูเพื่อตัดสินใช่ไหมว่า
อ่า
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช่ครับ
อาเมย์ไปถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวให้ present ทีละคนนะ
ได้ ได้ครับ
โอ้โห
เนี่ยคุณจะเสนองานของผมเนี่ยสมมุติคุณเข้ามาในองค์กรคุณอยากจะเป็นกรมปศุสัตว์เนี่ยคุณนั่งทีละคนแล้วคุณก็เสนอมาว่ามันคืออะไรมานั่งเลยครับ
ครับ ได้เลยพูดก่อนเลยนะ
อือฮึ
น้องอู
ไหนผมดูหน่อยอ๋อ จากที่ผมเห็นคือเป็นปลาอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ยข้างบนคือเห็นหูหนู
ใช่อ่ะ มันมี ไม่ใช่มันเป็นแหนแดง
แหนแดงเพื่อให้ปลาอยู่
มันเป็นอาหารอาหารของปลาได้ด้วย
ครับ
อ่ะคุณ present ก่อนว่ามันมีอะไรคุณ
ใช่
present อ่ะผมถือให้คุณ present มา
อันนี้มันเป็นปลาที่มันไม่ต้องใช้ออกซิเจน
อย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
เพราะมันเป็นปลาที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเพราะเราจะได้แบบว่าพกพาไปไหนก็ได้
อืม
ไม่ไม่
อย่าง บางวันผู้อยากเอาไปเลี้ยงที่สตูผู้ก็เอาไปเลี้ยงได้อย่างเงี้ยน้องอูไปถ่ายงานด้วยเผื่อผู้คิดถึงมัน
เหรอ อ่า
แล้วมันก็จะมีอาหารอาหารที่เป็นพืชน้ำก็คือแหนแดง
อืม
แล้วผู้สร้างบ้านให้มันก็คือมีมอสแล้วก็พืชน้ำเอาไว้เผื่อมันอยากซุกไซเกาหลัง
อือฮึ เออ
เนี่ยการอยู่ของมันเนี่ยสามารถอยู่ได้ระยะยาวเลยไม่มีตายชัวร์
ทำไมถึงชัวร์ขนาดนั้น
ผู้สร้างบ้านมันให้ให้มันอย่างดีเลยน้องอูถึงผู้ไม่ให้อาหารมันมันก็มีแหนแดงกิน
อือฮึ คุณภาพน้ำในการอยู่ของเขาอ่ะต้องยังไง
น้ำของเขาเนี่ยปูเอาน้ำกิน
อ๋อทำไมต้องน้ำกินทีนี้
น้ำกรองเราไม่มีเลยก็เลยใช้น้ำกินไปก่อน
คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วน้ำประปาเนี่ยมันมีคลอรีนแล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงปลาได้
ใช่
เช่นกันน้ำเปล่าก็ไม่มีแร่ธาตุของน้ำธรรมชาติก็เลี้ยงปลาไม่ได้เหมือนกัน
เอา
แล้วคุณจะมีวิธีการจัดการปัญหานี้ยังไงให้ปลาเนี่ยไม่น็อกน้ำตายทีนี้
แมวเนี่ยตายแล้ว
ทีนี้คุณมีปัญหาเรื่องหนึ่งแล้วผมอยากจะรู้เรื่องงบประมาณทีนี้
เรื่องน้ำงบประมาณปลานี้นะหนูผู้ซื้อปกติเขาขายตัวละสามสิบบาทผู้ต่อเต็มที่เลยเขาเคยเลยขายให้ผู้สี่ตัวร้อย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ใช่ข้างตู้มันเขียนว่าไม้จิ้มฟันแคะพม่าแต่พอซื้อมาเสร็จแล้วอาจารย์เต้บอกว่ามันคือปลาบอลลูน
อืม เออเออใช่คือปลาบอลลูนเนี่ย
ซึ่งปกติถ้าซื้ออยู่ขอนแก่นตัวละยี่สิบบาท
โอเค คุณมั่นใจเลยใช่ไหมว่ามันคือปลาบอลลูนแน่ๆแต่มันอาจจะก็คืออาจจะมาจากพม่านั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมีการผสมและมันมีลักษณะที่คล้ายกับปลาบอลลูนมากแล้วอีกหนึ่งร้อยเนี่ยคุณได้ถึงอันนี้เลยได้ยังไง
เขาเป็นนักวิชาการด้านทะเลครับ
อันนี้เหรอ
ไอ้กล่องนี้อ่ะ
กล้อง <laughs> กล่องเนี้ยของเพื่อนอูครับ <laughs> เอาใช้งบหมดแล้วไงอันนี้อันแหนแดงนี้ก็ห้าสิบบาทแต่ผู้เลือกร้านที่มันได้เยอะที่สุดเลย
อืม แล้วอีกห้าสิบ
ก็ซื้อมอสมอสหรือเฟิร์นก็อันนี้ไหม
มอสหกสิบบาท
มอสหกสิบบาทแต่ปุ๊ต่อเขาเหลือห้าสิบบาทเพราะผู้เหลือตังค์แค่นั้นเขาก็เลยให้ห้าสิบบาท
ก็คือจะมีมอสแล้วก็มีตัวดอกไม้ข้างบน
ใช่อ่ะ
เป็นสองร้อยพอดีเป๊ะเลย
สองร้อยเป๊ะเป๊ะเลยส่วนอาหารปลาที่กินในระยะยาวอยู่นู่น
โอเคของผมเอง นี่ของผม
ใช่
อ่าอ่าโอเคนะ แต่แต่แต่เบื้องต้นเนี่ยปลาเหล่านี้ว่ากินพวกรากพืชได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็สามารถอยู่ยาวได้เลย
ซึ่งเนี่ยที่ผมเห็นที่เขาว่ายไปว่ายมาเนี่ยเขาก็กินอยู่โอเคงั้นถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะแล้วคุณไปรอก่อนนะ
ฮะ
เต็มสิบผมต้องบอกตรงๆว่าผมหักคะแนนเรื่องวัสดุไปละหนึ่งคะแนนถูกต้องไหมเรื่องสปีชีส์ที่ไม่รู้อีกหนึ่งคะแนนเรื่องน้ำอีกหนึ่งคะแนนหักไปสามแล้ว
เย้
เอาเป็นว่าความสวยงามความคิดสร้างสรรค์ก็พอมีอยู่หัก ศูนย์จุดห้า เป็น หกจุดห้า คะแนนคุณได้หกจุดห้า
โอ้
คะแนนเดี๋ยวเชิญหน้าห้องก่อนครับเดี๋ยวผมดูมีคนมาสมัครต่ออ่ะเชิญคุณแป๊ะครับ
ได้ได้ได้
เชิญเข้าค่ะ
มาครับพี่ชายอันนี้ของผมเอง
อ่าใครพี่ชายคุณคุณใครเนี่ย
อ้าวผมแปะน้องรักไง
นั่งครับ
ลืมแล้วเหรอ
ช็อกใจ
นี่ครับอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของผม
อือฮึ
ก็คือหนอนที่เป็นหนอนมะพร้าว
เอินด้วงด้วงด้วง
เออด้วงมะพร้าวใช่เพราะว่าผมใช้งบแค่หนึ่งร้อยบาทซึ่งเหลืองบอีกหนึ่งร้อยบาทผมจะไปซื้อกากมะพร้าวเมื่อไหร่ก็ได้
อ่ะตอนนี้คุณยังไม่ซื้อ
ยังใช่เพราะว่ามันเหลืออยู่ตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าหนอนตัวเนี้ยเราสามารถถ้าเราเลี้ยงแล้วมันเบื่อหรือว่ามันมีกลิ่นที่แรงใช่ไหม
อืม
ผมสามารถเอามันไปทอดได้เลย
อืม
ใช่เพื่อเป็นอาหารของเราเราก็จะได้ประหยัดค่าอาหารไปด้วย
โอเค
ใช่ตรงนี้เป็นหลักการที่ดีใช่ครับถ้าเราเลี้ยงกันโตปุ๊บมันก็จะเป็นแมงคามแมงด้วงเราก็สามารถเอามาเพาะพันธุ์เพื่อให้มันขยายเผ่าพันธุ์ได้อีกเพราะว่าดูจากตรงนี้มันก็จะมีลูกมันอยู่นะฮะ
โอเค อือฮึ มีลูกมันด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเห็นแวบๆเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตัวสีเหมือนกันเลยนี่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 
รู้ได้ยังไงครับ ลูกมันตัวสีอะไร อ๋อตัวเล็กมากคล้ายๆกับหนอนรถด่วน
อ่าใช่ คล้ายๆหนอนรถด่วนใช่ครับผมผมคิดว่าผมอ่ะสามารถรังสรรค์วัตถุดิบทั้งหมดให้มันได้ราคาถูกกว่าแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าของคุณปูครับ
อันนี้โจทย์คือซื้อมาเลี้ยงหรือว่าซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาเลี้ยงครับ
แต่ผมไม่อยากเลี้ยงผมก็สามารถทอด
มันจะเป็น สัตว์เลี้ยงประจำชีวิตของเราเลย
ไม่ผมสามารถทอดทอดแล้วก็กินได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นที่ต้องมาลำบากเลี้ยงแทนผมด้วยใช่
แล้วปกติเขากินอะไรได้บ้าง
ปกติเขาจะกินอ่ากากมะพร้าวกินใบกล้วยกินอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับที่เป็นวัชพืชทั่วไปในโลกเรา
เหรอ
ใช่ครับ
ใบกล้วยเป็นหญ้าอะไรกินได้หมดเลยเหรอเอาดี
ใช่ครับ ใบกล้วยกินได้แต่ว่าเขาจะเลือกกินไม่กินอีกเรื่องนึง อยากใส่อะไรใส่ได้หมดเลยโหลเนี่ย
ๆจากที่ผมสังเกตเนี่ยด้วงมะพร้าว
ค่ะ
เขาเป็นด้วงที่ฟันของเขาหรือแหนบเขาอะมันคม
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นที่ไม่กว้างพอหรือว่าไม่มีกากมะพร้าวหรืออาหารเขาอะให้เขาอยู่ให้เขามุดอะเขาจะกัดกัน
อื
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะตายมันจะกินกันเองแล้วตัวจากสีเหลืองก็จะกลายเป็นฟีบๆแล้วก็กลายเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มตอนนี้เป็นเวลาหก
อ๋อ
หกโมง
โมงนะครับซึ่งจตุจักรปิดแล้วแหละ
ครับ
ครับ
คำถามคือตอนนี้ไม่มีกากแล้วไม่มีกากมะพร้าวแล้วและมันอยู่ได้ไม่ถึงคืนพรุ่งนี้เช้า อันนี้คือคำถามคือคุณมีวิธีไหนในการทำให้เขากลับไปขอนแก่นได้
ผมจะคัดเอาตัวที่แข็งแกร่งที่สุดครับพี่ชายเพื่อให้มันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ให้เขาอ่ะกินพวกของตัวเองไปเรื่อยๆไปจริงๆใครคือที่หนึ่งของตรงนี้ก็คือได้กลับขอนแก่นกับผมแค่นั้นเอง
ใจดีใจดำมากเลย
สุดยอดไหม
เต้บอกว่าอะไรนะ
รับไม่ได้
เราไม่ได้
รับไม่ได้สิ่งนี้
โอเค ไม่เน้นชนะ เน้นเข้ารอบ สรุปก็คือใช้ร้อยเดียวด้วยใช้ร้อยเดียวแล้วเดินเตะๆชิวไม่ได้ดู
ใช่ครับ ชิวผมเดินชิวเลย
ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ว่าจะเอ๊ะเขาอยู่บ้านแบบไหนมีหินตกแต่งไหมเพื่อจะดึง character ไม่มี
เปลืองงบ
ในรอบนี้นะครับผมตัดสินให้คุณปูชนะครับ
ว้า
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่ยังจะถามอยู่อีกเหรอ
คือตอนนี้เนี่ยเราต้องหาวิธีในการจัดการให้ด้วงมะพร้าวเนี่ยไม่ตุยเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทกับชีวิตเขาเนี่ยมีสองอย่างคือเราจะกินเขาหรือเปล่าหรือเราจะต้องแยกเขาสิบตัวก็ต้องแยกออกเป็นสิบจุดกล่องเล็กๆแล้วเอาอาหารแบ่งให้เท่ากันเพื่อไม่ให้มันไม่กัดกันแล้วมันรอดทุกตัวสิบตัวด้วงนี้เนี่ยพอเติบโตมาวิวัฒนาการมันมันจะกลายเป็นด้วงชนิดหนึ่งซึ่งเราก็ไม่มีข้อมูลแน่ชัดมันออกมาเป็นตัวผู้จะเป็นอย่างหนึ่งตัวเมียจะเป็นอย่างหนึ่ง
โอ้โห อ๋อ
อ่าใช่
เราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไรซึ่งมันไม่ใช่ด้วงแบบคาบุโตะเท่ๆนะ
อ่า
เอาเหรอ
ด้วงภาษาอังกฤษอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไอ้เงินร้อยหนึ่งที่เสียไปทำอะไรได้ทีนี้เอา
พี่เมย์ครับเตาแก๊สใช้ได้ไหม ผมว่าเอาเอาใส่น้ำแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็ทอด
แต่เอาไปเพาะพันธุ์ก็ดีนะอันนี้มันเพาะพันธุ์เนี่ยต้นไม้หรือว่าเพาะพันธุ์อยู่ในขวดโหลได้นี้ไม่แน่ใจ
อ่า
มีกินไฮโยเจลลี่ระหว่างเดินจตุจักรยัง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ากะ
ตัวหนักกันเรียน
แล้ว
ว่าจะมาโด้เอาแถวนี้ครับเพราะงบหมดแล้ว
งั้นคลิปนี้แปะชนะครับ
อ้าว ทำไมครับ
<laughs> ผมบอกแล้ว
เพราะคุณไม่กินไฮโยเจลลี่แค่นี้เอง
ใช่
ก็เมื่อคืนนี้ห่อที่พวกมาพวกกินหมดแล้ว
เขาอ้างหรือเปล่า
อ้างครับ
โอเค
จริงๆแล้วอ่ะไฮโยเจลลี่อยู่ในรถคำหลูก็มีแต่เขาไม่บอกผมครับ เขาอ้างครับ
ชัดเลยงั้นคุณแพ้ครับ
ลืมนิดเดียวเอง
ไม่นิด
ในฐานะที่แพ้เอาแบตเตอรี่มาแล้วก็ตบหัวพี่ปุ้ยครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อเป็นการย้ำดราม่าที่เกิดขึ้นว่าคุณเนี่ยไปตบหัวพี่ปุ๊ตบหน้าผากพี่ปุ๊
ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมีการโกนหัวกันแล้วก็ตบหัวกันอยู่
บทลงโทษ
ได้ครับ
หลังม่านแต่ว่าต้องปิดกล้องก่อนใช่ไหม
อ๋อได้ใช่ใช่เพราะว่าผมจะตบแบบนี้แล้วเปล่า
ว้า มีอะไรหรือเปล่าน้อง เอา skinhead เลยไหมเบอร์ศูนย์จุดห้า
เออ เออจะตบไม่ตบเรื่องของ
อันนี้มึนหิดนะ อันนี้อ๋ออันนี้ความเห็นส่วนตัวแล้วโอเค
คลิปนี้ก็ปุ๊กก็แพ้ไปแต่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้เราไปหาสัตว์เลี้ยงอะไรมาเลี้ยงอีกแล้วอยากให้ผู้ไปเลี้ยงกับใครก็ ไม่เอาดิ
คือจะจืดจาง
ใครชอบคลิปนี้ละสามสองหนึ่งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เป็นไรชอบสามสองหนึ่งวะ
กด subscribe สามสองหนึ่งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
หัว
อย่าลืมไฮโยเจลลี่อย่าลืมไฮเอ็นชาด้วยนะครับไปก่อนครับวันนี้แพ้ไป
ไฮโยเจลลี่พวกเราอร่อยมาก